อ่าวันนี้เป็นงานติดตั้งเต็นท์หลังคาอ่อนครับ คำว่าหลังคาอ่อนคือ เป็นแบบผ้าใบคลุม แบบนี้ ก็ลูกค้าก็มีคานขวางมาครับ คือต้องมีคานขวางงั้นเอาเต็นท์มาวางไม่ได้ นี่ติดตั้งบน ไทเกอร์ เทิร์นหัวเก่งครับ ใช้แบบตะขอเกี่ยวขอบประตู แบบนี้ นี่เป็นเต็นท์ลูกค้าฝากขายลูกค้ามา รับไปต่อครับ โอเคครับผม